ท่านมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะกับช่อง Kanlayapha Madam นะคะวันนี้ เป็นวันเสาร์นะคะซึ่งคุณนก ก็ใช้เวลาวันเสาร์นะคะมา พักผ่อนนะคะตอนนี้ก็จะมารับประทานอาหารนะคะ ซึ่งเป็นอาหาร มื้อเที่ยงของคุณนกนะคะแล้วก็หลังจากที่ รับประทานอาหารเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพา ทุกท่านนะคะพลัง FC ของคุณนกนะคะที่ติดตามอยู่ เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวที่ตัวเมือง Gävle นะคะเพราะว่าตอนนี้ตัวเมือง Gävle นะคะเขามีงานนะคะนั่นก็คืองาน ว่าให้ประเด็น เอียนะ
Cityfest.
เป็น งาน คุณนกลืมภาษาไทยเป็นงานเทศกาล คล้ายๆกับ ค่ะตอนนี้นึกออกแล้วนะคะก็คือตลาดนั่นเองนะคะตลาดนัดนะคะ ก็มีของขายมากมายนะคะมีเสื้อผ้ามีร้านอาหารแล้วก็มีการแสดงนะคะเดี๋ยวจะพาทุกท่านนะคะที่ติดตามคุณนกอยู่ไปพบกับงาน ตลาดนะคะตลาดนัดนะคะคุณนกใช้คำว่าตลาดนัดก็แล้วกันซึ่ง มีผู้คนนะคะมาท่องเที่ยวกันมากมายนะคะแล้วก็เป็นงานประจำปีนะคะมันจะจัดขึ้นทุกๆปีนะคะที่เมือง Gävle นะคะหลังจากที่ทานอาหารเสร็จนะคะก็จะพาทุกท่านไป ท่องเที่ยวดูชมตลาดกันเลยนะคะว่าเขามีการละเล่นอะไรบ้างมีของขายอะไรบ้างเนาะแล้วก็ติดตามคุณนกเลยนะคะตอนนี้ขอรับประทานอาหารก่อนนะคะเพราะตอนนี้รู้สึกหิวมากๆเลยนะคะ นี่คืออาหารนะคะมื้อเที่ยงนะคะ ที่จะทานนะคะ โอเคเนาะขอทานอาหารก่อนนะคะ อาหารซึ่งจะทานวันนี้นะคะก็จะเป็นน่องไก่นะคะน่องไก่แล้วก็ ผัด โปตาตี มันฝรั่งนะคะ เดี๋ยวคุณนกขอตัวรับประทานอาหารก่อนนะคะ
Nu är det ju gott. Och jag kommer inte ihåg.
ก็
Mm.
Jag gillar kyckling.
Mm.
Kyckling jättegott.
Förra året var vi på marknaden, kommer du ihåg det?
Mm.
Eller på kyrkofesten. Oj, oj.
Gott. Very good.
Very good.
กด
Ska du hämta mer?
Jag vet inte.
Du kan göra om du är hungrig.
Kyckling. Kyckling.
Tack, stackars kycklingar. De måste döda så många kycklingar för att man ska. Jag bara tjom! Så.
อันทอมมี่
Du kan hämta mer.
ทอมยัง
Nej, det var slut.
เอ้ย Tack för mat.
Orkar ingen mer.
Jättemätt. ค่ะ ตอนนี้ก็ รับประทานอาหารเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาพลัง FC ของคุณนกนะคะ ที่ติดตามคุณนกอยู่นะคะเดี๋ยวจะพาไปท่องเที่ยว ตลาดนัดเลยนะคะ ตลาดนัดที่ค่อนข้างที่จะใหญ่โต แล้วก็เป็นตลาดนัดที่เขาจัดขึ้นทุกๆปีนะคะ ตลาดนัดที่เมือง Gävle นะคะ ติดตามคุณนกเลยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมเลยค่ะว่าภายในงานของเขานะคะ จะเหมือนตลาดนัดเมืองไทยของเราหรือเปล่านะคะ แล้วก็ มีของขายอะไรบ้างนะคะ ติดตามคุณนกเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปพร้อมกันเลยค่ะ ค่ะคุณเพื่อนๆค่ะตอนนี้คุณนกมาถึงที่เมือง Gävle แล้วนะคะ แต่ไม่สามารถที่จะนำรถไปจอดหน้างานได้นะคะ เพราะว่า คนค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ ก็เลยต้องจอดรถไว้ที่นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไปที่หน้างานนะคะ ตอนนี้เราถึง Gävle แล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาทุกท่านที่ติดตามคุณนกนะคะ ติดตามคุณนกเลยค่ะ ไปหน้างานกันเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้คุณนกอยู่ในเมือง Gävle นะคะ ลมค่อนข้างที่จะพัดแรงนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ในตัวเมือง Gävle เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปหน้างานกันนะคะ แต่ก่อนที่จะเข้าไปหน้างานเดี๋ยวคุณนกจะเข้าไปดูของนะคะ ไปดูอาหารไทยนะคะ มีร้านไทยอยู่นะคะ เดี๋ยวคุณนกต้อง ไปซื้อนะคะ ของที่ จำเป็นอาหารไทยนะคะ ค่ะ เจอกันอีกครั้งค่ะ ค่ะ นี่คือตัวเมือง Gävle เนาะ เดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะ คุณนกจะพาทุกท่านนะคะ ที่ติดตามคุณนกอยู่นะคะ ไปที่ ร้านนะคะ ร้านขายของชำนะคะ ซึ่งคนไทยเป็นเจ้าของนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูของก่อนนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง
Kan handla så går vi till bilen på en gång.
ค่ะ ตอนนี้คุณนกก็ยังอยู่นะคะกำลังอยู่ในตัวเมือง Gävle นะคะกำลังเดินตรงไปที่ ร้านนะคะ ไทยแอฟแฟร์นะคะ ร้านขายของชำนะคะ ซึ่ง คนไทยเป็นเจ้าของนะคะ ตอนนี้คุณนกก็มาถึงแล้วนะคะ ร้านไทยแอฟแฟร์ค่ะ มีธงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปกันเลยค่ะ นี่คือเจ้าของร้านนะคะ
สวัสดีค่ะเวลคอมเมนต์ค่ะ
ยิ้มเลยค่ะค่ะ
ชิบหายเป็นดาราไปแล้วเจ้าของร้าน
ร้านนี้ค่อนข้างใหญ่นะคะ
ยายเจียมยายเจียมถ้ายายเจียมใส่ชุดนี้ก็ไม่สวย แต่ถ้าใส่กับกางเกงสีดำก็จะขึ้น
มีของขายมากมายเลยค่ะ เพื่อนๆนี่คือ
สีดำสามส่วนอ่ะตัวสีแดงอ่ะ แต่ถ้าใส่เป็นชุดอย่างนี้ก็สวย
ร้านนะคะ
ชุดอย่างเงี้ยสวยก็กำลังฮิต
มีของสารพัดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น
เออใส่เป็นชุดนี้เลย
เส้นก๋วยเตี๋ยวนะคะ
เอาสีฟ้ากับสีแดงพอ
ผงชูรสค่ะ
สีฟ้ากับสีแดงเนี่ยสวยขึ้นมาใหม่อ่ะ
ซึ่งคนไทยจะขาดไม่ได้ค่ะสวัสดีค่ะ
ใช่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  แล้วใส่รองเท้าอะไร
อันนี้ มี เส้นหมี่ด้วยนะคะ เส้นหมี่ไวๆ มีของแช่แข็งด้วยค่ะ มุมนี้เป็นมาม่าค่ะเพื่อนๆ โอ้โห ร้านนี้ค่อนข้างที่จะใหญ่นะคะ มีข้าวโพดด้วยค่ะเพื่อนๆ
¿Encuentras? Sí, tiene.
เฮ้
Jeje.
เฮ้ มีปลาสลิดด้วยค่ะคุณเพื่อนๆ เดี๋ยวคุณนกจะซื้อนะคะ คุณนกจะซื้อ โกกิค่ะ โกกิแป้งทอดกรอบนะคะเพื่อนๆ ถุงละ 25 ครูค่ะ ค่ะเดี๋ยวโชว์เพื่อนๆเลยนะคะว่าคุณนกซื้ออะไรบ้างนะคะ วันนี้คุณนกมาร้านไทยนะคะที่เมือง Gävle นะคะ คุณนกก็ซื้อเส้นหมี่นะคะหมี่ไวๆนะคะ1ห่อนะคะ แล้วก็ซื้อพริกป่นด้วยนะคะพริกป่นคุณภาพดีนะคะรสเผ็ดมากๆเลยนะคะ ราคา 49 นะคะ แล้วก็ซื้อมะขามเปียกนะคะ ซึ่งคุณนกจะใช้ทำอาหารไทยนะคะ ก็ซื้อจำนวน2ก้อนเลยนะคะ แล้วก็ซื้อเส้นขนมจีนน้ำยาไปด้วยค่ะ แล้วก็ซื้ออันนี้คือเต้าเจี้ยวนะคะ ซื้อเต้าเจี้ยวนะคะ ยี่ห้ออะไรเอ่ย เต้าเจี้ยวค่ะ ซื้อจำนวน2ขวดเลยนะคะ เต้าเจี้ยวนะคะ แล้วก็ คุณนกก็ซื้อน้ำปลาร้าด้วยค่ะ นี่คือน้ำปลาร้านะคะ นอกจากนี้ก็ซื้อผงโกกิด้วยนะคะ ผงโกกิสำหรับทอดนะคะ แล้วก็ ที่คนไทยขาดไม่ได้เลยนะก็คือผงชูรสอายิโนะโมโตะนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่า คุณนกซื้อของจะหมดไปเท่าไหร่นะคะ ซื้อพริกไป1ห่อนะคะพริกเผ็ดมากนะคะ เอาละ ไปดูกันเลยค่ะ ไปที่แคชเชียร์เลยค่ะ นี่คือร้านไทยนะคะ ร้านที่ค่อนข้างใหญ่มากเลยนะคะ โอ้มีวุ้นเส้นด้วยนะคะ วุ้นเส้นนะคะ เดี๋ยวคุณนกจะดู ที่เป็นห่อเล็กๆนะคะ เพราะที่เห็นอยู่มันจะห่อใหญ่มากเลยค่ะ เวลาใช้ต้องไปแบ่งนะคะ คุณนกก็ เลยเอา แบบไหนดี เอาแบบนี้ดีไหมคะเนี่ย ห่อเล็กๆนะคะ
เพราะว่าเขาสั่งหมูแล้วก็เนื้อไง
ค่ะ หลังจากที่เดินซื้อของเนาะ เลือกของได้ที่ต้องการเลยนะคะ ก็ ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะ พลัง FC ของคุณนกที่ติดตามคุณนกอยู่นะคะ
ของเราเยอะนะคะ ของแช่แข็งก็มีค่ะ
สำหรับ คลิปนี้นะคะ ถ้าคุณนก พูดอะไรที่มันผิดพลาดนะคะ พูดอะไรที่มันใช้คำพูดที่มันไม่สละสลวยนะคะ ก็ต้องขอโทษขออภัยทุกท่านด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะและทุกท่านนะคะ เมื่อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับช่อง Kanlayapha Madam นะคะ และอย่าลืมนะคะ ช่วยดูโฆษณา ให้คุณนกด้วยนะคะถ้ารักรอยยิ้มของคุณนกนะคะ และต้องการเห็นรอยยิ้มของคุณนกในคลิปต่อไปนะคะ ช่วยกดไลค์กดติดตามและช่วยดูโฆษณาให้กับคุณนกด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ คุณนกต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวคุณนกจะพาทุกท่านไปดูหน้างานด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ
นี่ของหนูมันก็เน่าอย่างนี้แหละมันแต่มันไม่ได้เยอะขนาดนี้ มันไม่ได้เยอะขนาดนี้พี่แอม
แล้วเจอกันอีกครั้งนะคะ ที่หน้างานนะคะ See you again
กูไม่เอา
อ้าว
ที่อุ่นทุเรียนไม่ซื้อนี่
ตอนนี้ก็กำลัง
490 ขอบคุณมากนะคะ
490 นะคะ
490 เลยค่ะ ขอบคุณที่อุดหนุนเยอะมากเลยนะคะ
คิ ดผิดหรือเปล่าคะ
คิดถูกค่ะ
ให้ทิปได้ค่ะ
ให้ทิปก็ได้นะคะ 490 มาเดี๋ยวช่วยหยิบ 400 นะคะอุ้ยเงินเยอะมากเลยคนรวยนะคะเนี่ย 1 2 3
ขอบคุณค่ะ
500 เดี๋ยวนะคะ แป๊บนึงเดี๋ยวทอนให้10 คน
มาอยู่ประเทศ Sweden 20 ปี เพิ่งมีคนบอกว่าเรารวยวันนี้เอง
ใช่รวยรวย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
แม่ค้าพูดจา
คนรวยเขาจะกินอะไรก็
แม่ค้าพูดจาน่ารักมาก
ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ดูแลสุขภาพ
ค่ะ